ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม เจอกันตอนภาคบ่ายครับผมวันนี้ ไม่รู้ชำเลืองมาเห็น เอฟ ซี แถวไหนมาดูช้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม ครับมาจากทางไหนเนาะครับนี่ มาแต่ทางไหนเนาะครับนี่
มาแต่
ยาย
เทพมาเลย
มาแต่ของหน้าเนี่ย
มากรุงเทพ สีบเลยเล่นขึ้นมาก็เลยมาเบิ้งพอดีรถเขาเกี่ยวเขาอยู่นี่นะครับ
มาแต่ มาแต่กู้ มาแต่กรุงเทพ
เนี่ยแล้วขี่มันเอาไปเฮ็ดหยังนี่ไปใส่หยัง
ใส่หน้าอะไรอยู่ครับใส่หน้าเห็ดใส่กล้วยใส่หยังใดใส่ข้างผู้ใดอยู่ครับ
มันก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง
แมนครับ
เอาไปให้ละยายเอาไปใส่ขางคู่ในเด้อ
ครับ
ลุงเพชรไปช่วยยายหยิบไป
เหลือโต้มันแห้งๆนะครับมันมันมันบ่นักครับ
ไหนบอกอยากได้ชา ยายเขาบอกเอาแห้งๆมันหมดนะ
ครับเอาเหลือได้ก่อนนะแห้งๆครับ
พอแล้วล่ะ
พ่อไปช่วยหิ้ว
ครับ
พอแล้ว
เป็นปุ๋ยอย่างดีนะ
ครับเดี๋ยวพาไปชมกุ๊กกิ๊กกันเลยครับผม
ไปหับมันทะลุ
บอครับอ้วนซื้อครับ บอครับ หาอย่างน้อยครับ ครับชมบรรยากาศภาคบ่ายครับวันนี้กินต้นกล้วยครับวันนี้ มี เอฟ ซี จากกรุงเทพครับมาเยี่ยมครับผม เห็นว่ามีช้างอยู่แถวนี้ก็เลยแวะมาดูแกบอกแกไม่ได้โทรมาก่อนนะครับ ก็ผมก็ตกใจนะเห็นแท็กซี่วิ่งเข้ามา นึกว่าใครมาทำอะไรครับผม ได้ครับได้ครับของมาท้ายเลยครับ เอาไปจับสายแล้วผม เอาไปยื่นข้างท้ายนะครับ ข้างๆแล้วผมอยู่นี่
ไปยื่นทางทางอย่างไร
นี่ยื่นข้างท้ายเลยครับลูกไส้มายื่นข้างท้ายได้กันเลยครับ
บ่บ่เฮ็ดบ่
บอไปเฮ็ดครับ นี่เขามาจับข้างๆ มามาเชื่อเราคนกันเลยลุงกับทายก่อนไหนล่อไอ้ไอ้ลูกใต้ทายแห่งกันเลยอ่ะนะจับเลยครับจับเลย ครับไปลองยานครับผมเขามาจับท้ายรถ ว่าเรามีกล้วยมาให้นะเป็นกระจกธรรมดาเลยมั้ยเขามา ครับ
ถ่ายดิเดี๋ยวแม่จะส่งไปให้ครูที่เรียนดูแล้ว
ยื่นทางขานี้นะครับยื่นทางขานี้นะครับยื่นทางขา
ถ่ายคนได้บ่
ยื่นแล้วก็ นั่นนั่นให้เพื่อนทายกันเลยตัวนั้น
นี่อ่ะเร็วเร็ว
อ่า ครับเพชรถ่ายพ่อนะ
เพชรก็ขี้กลัวเหรอ มันมันเห็ดบ่นี่
บ่เฮ็ดครับบ่เฮ็ดครับจับเลยครับ
เพชรถ่ายเพชรถ่ายถ่ายมันเป็นตัวน่ะเพชร
ท้ายเลยครับเขาไปท้ายเลย เขาไปไกลอีกครับ ก็แกดูกลัวไปนิดนึงครับผม
ถ่ายให้ อย่างเงี้ย
พ่อก็หันตรงๆอยู่พ่อก็กลัวเหมือนกันเลย เขาเขาหิวน่ะนะมันก็ขออาหารถ้าดิไม่ถ่ายหนูหนูก็ยิ้ม
เขามายื่นเลยครับนี่เขามายื่นในไกลนี่มันเป็นหยังครับนี่อ๋อ นี่เขามาโหลดครับ
เนาะ
ครับผมเป็นหยังหรอกเขาหนูเอาแนวแนวใหม่ครับอาปากคางสิแหละเอ้า กันว่าจะของมาอยู่กับเออเขาไม่ได้ดอกแต่ว่าผมอยู่ไม่มีปัญหาครับ
ครับ
มีสามถึงสี่เชือกแต่เขาอยู่โครงการหมดพอดีผมตกงานครับผมเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน
อ่า
กลับมาอยู่บ้านได้ประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วแหละครับแต่ตกงานอยู่พัทยาอยู่เป็นปีแล้ว
เป็นคนผ่านตะกร้าขึ้นบ้าน
อ๋อเอามาจากพัทยาบ่
คนบ้านนี่แหละครับพอดีแม่ผมอยู่ข้างบ้านตะก้างบ้านสลาผมเลยครับ
ลูกผู้ใด
ลูกอาเสียงนางเด้นี่พอผมซื้อนางในเฮือนมันนี่
โอ้พอต่อเสียงนาง
ครับนี่นี่นี่เฮือนหลังมันนี่
โอ้ ลูกตะยอดนี่
ครับร้านปุยอดนี่นะครับ
ก็เป็นหลานบอก
ครับ พอดี ผมตกงานมาหลายเดือนแล้วแต่ผมอยู่พัทยาอยู่ไปอยู่มาจังว่าเนาะค่าใช้จ่ายมันสูงครับผม
สร้างอยู่ เอาอยู่เอาสร้างอยู่พัทยานั่นบ่
แมนครับเฮ็ดทั่วเฮ็ดทั่วจีนครับผม
อ๋อ
ค่อยค่อยปกติแล้วก็ลบขึ้นที่เรา
มันบ่ปกติง่ายหรอกครับคือว่า ประเทศของท่านเปิดเอาง่ายๆคนจีนมันก็อยากเข้ามาอยู่ครับแต่โลกมันมันบ่ทราบบ่เทื่อโลกครับอ๋อ มีหยังกินดอก
เป็นแม่
จังซี่เขาซอยเฮาเดือนจักบาทเขาให้บ่
บ่ครับอยู่ลอยแพครับบ่มีผู้ทางไหนมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอากบไว้ให้แต่กบเอ้า นี่มานี่หันไป เดี๋ยวเอากล้วยให้แต่กบก่อนเอ้า เดี๋ยวขอให้เบิ่งเจ้าของในช่องผมก็ได้ครับผมลง YouTube อยู่ครับนี่
ช่องใดครับ
พอดีไอ้ Elephant Cookie ครับภาษาอังกฤษ
Elephant กุ๊กกิ๊ก
ครับผม พอดีผมกำลังเปิดคลิปอยู่ครับตอนนี้กำลัง
อ๋อ ผมเบิ่งไอ้บวงผมเบิ่งยอดบัวงามนะ
กำลัง แมนครับพอดีทางฟังคุณ
Elephant กุ๊กกิ๊กบ่
แมนครับภาษาอังกฤษพอดีเขตบรรณก้างเขาก็ทายมาหลายคนอยู่แต่ว่าผมบ่ได้อื่นเขามาทายไงผมเพิ่งเปิดช่อง
ครับ
กำลังใน บุกข้อที่แต่ครับ
ครับ
ตอนนี้มียะครับ
เอ้ยกำลังคนติดตามหกสิบคนเองเพิ่งถ่ายครับผม ปลาทองดอกย่าย ปลาทองดอก
ที่ที่ว่าให้มันมันบ่ติดลูก
ดูเขาเท้าเหยียบไว้
ไอ เลี้ยงอุดมสมบูรณ์มันก็จะเท่านี้แหละครับมันมัน มันอ้วนครับผม ตอนแรกผมก็ทับอยู่ได้ล่ะ ผมทับทับทับได้ประมาณสองปีแล้ว ผมก็ผมตอนแรกผมก็หาซิหาซิว่ามันติดเนาะนมมันใหญ่เนาะ มันก็ตึงน้ำเชื่อนะครับภาษาบ้านเฮาก็ตึงน้ำเชื่อแหละมันมันมันบ่ออก ครับเดี๋ยวก็หาโอกาสสิสิทับอยู่
เสียจักบาททับเทื่อหนึง
ค่าทับ ไปขึ้นเลยติดบ่ติดเฮาบ่ทันหูครับต้องยกค่ายตัวผูหมื่นนึงครับแล้วก็ลูกลูกตกมาประมาณแสนนึงนะครับประมาณนี้ครับ
ครับ
ให้ตะลูกตกออกมาครับแสนนึง
ค่าใช้จ่ายก็สูงเนาะ
ค่าใช้จ่ายสูงครับ
ไปไปที่นั่นนี้เบิ่งในโดนแขก
ครับเดี๋ยวฝาก
หลานมากเนาะ
กดไลค์กดติดตามนะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม
หลานมากแม่ก็นั่งทานในรถได้ไป
ครับขอบคุณไปยังเอฟ ซีครับที่มาเยี่ยมครับมาจากกรุงเทพครับผม นู่น
ไหนแม่
ครับ
ไหนตก
สวัสดีครับ